อ้าวไปไปยาวยาวยาวเลย จะลงถ่ายรูป
ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงนะครับ
เอ๊ยกมือให้หมอเฒ่าเลย ประชามติกันนะครับวัน เวลา8โมงเช้าไปถึง 16.00 น.เชิญชวนพี่น้องอสมพี่น้องประชาชนทุกคนในอำเภอสูงเนินที่มีสิทธิ์ ออกเสียงประชามติไปร่วมกันนะครับ เย้
ใจเราให้ พวกเราต้องการนะครับที่ พวกเราอยากจะได้นะครับ ก็ ให้ไปออกเสียงนะครับในวันที่
ท่านประหลัดเท่ไหมเท่ไหม
ไปช่วยกันนะครับเพื่อที่จะ อยู่ร่วมกันพัฒนา
คิดคนเล็กกันปีกว่านะเนี่ย เรามาถ่ายตรงนี้เลย
เพื่อ สิ่งที่พวกเราต้องการนะครับ ก็คงจะได้
Location
รู้แล้วนะครับว่า
นี่เรากำลัง
รัฐธรรมนูญนั้นนะครับ
หมอเฒ่าก็ถ่ายรูปไปเรื่อยนะเนี่ยพวกนี้เห็นว่าถ่ายวิดีโอถ่ายทอดสดทั่วโลกใช่ไหมหมอเฒ่า
กำหนดไว้ยังไงบ้างนะครับตามที่ทาง คณะกรรมการเลือกตั้งได้ส่ง
ถ่ายทอดสดไปทั้ง 74 จังหวัด
เอกสารไปให้พี่น้องนะครับไปที่บ้านแล้วนะครับก็อ่านดูแล้วก็ให้พิจารณานะครับ พี่น้องอสมตรงตามรถมาเลยนะครับโดยเฉพาะที่หอประชุมอำเภอนะครับ พี่น้องอสมตามรถมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าหอประชุมอำเภอนะครับเพื่อที่จะ
เอา เข้าทางนี้เลยไป ตรงกว่าเนาะ
ไปประชุมกันต่อนะครับ
ไปน้ำรถไปน้ำรถ
ประธาน
อย่าลืมนะครับ